วัสดีค่ะ แสดงว่า คนกับ สัตว์เนี่ย จะต่างกัน ในเวลานอน ที่เคยอ่านมาเขาบอกว่า คือเขาพิสูจน์แล้วเขาทำวิจัยแล้วนะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยในช่วงหลับ ในแต่ละคืน จะมีการพลิกตัว พลิกซ้ายขวาคือ มีหลายอิริยาบถ เมื่อกี้นั่งสังเกตลูกแมว2ตัวเนี้ย เกือบ ครึ่งชั่วโมง เขาไม่ขยับเลย อาจจะหูกระดิกหนวดกระดิก หรือว่าอุ้งเท้ากระดิก ถึงได้บอกต่างกัน ลองดูไปอีกสัก5นาทีดูสิว่า เขาจะขยับเขยื้อนไหม ได้ยินเสียงพูดยังไม่ตื่น เริ่มแล้ว เป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวค่ะ หลังอายุครบ2เดือนแม่แมวเริ่มออกห่าง เวลามีอยู่ครั้งหนึ่งตัวที่นู่นนะคะตัวที่หันหัวไป ทางนู้นน่ะ ท้องร่วง ก็พาไป หาหมอ หมอบ้านเมืองเนี้ยหรือบ้านเราหรือทั่วโลกก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะคะ เขาจะแนะนำให้ เลิกให้หย่านมแม่ได้แล้ว ก็ไม่ให้หย่ายังให้เขากินนมแม่อยู่แต่แม่แมวจะ ให้ลูกกินนมน้อยลง คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติของแมว แมวเขารู้โดยธรรมชาติ ปกติเนี่ยแม่แมวจะนอนกับลูกนะ หลังจากครบ2เดือนเนี่ยแม่แมวจะเริ่มห่าง ตัวเนี้ย จะพลิกตัวบ่อย ตัวนี้ ส่วนตัวนั้นน่ะ นอนอยู่เกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> นอนนิ่งจริงๆตัวนั้น เวลาเขาประกาศให้แมวฟรีเนี่ย เขาจะต้องบอกทุกคนเลยค่ะ ที่เขาประกาศให้มาเอาลูกแมวไปเลี้ยงให้ฟรีเนี่ย ต้องให้มาเอาไปหลังจากลูกแมวอายุ 8 อาทิตย์ก็คือ 2 เดือน ว่าไงเรา ฮะ หมูดำ ตัวเนี้ยนิสัยคล้ายแม่แมว จะร้องบ่อย โอ้ย ตัวนั้นนอนนิ่งจริงๆ 4 นาทีแล้วนะเนี่ย คนที่ชอบแมวเนี่ย ดูนั่งดูลูกแมวนะ ดูไม่เบื่อ ลูกแมวเนี่ยเล็บคมมากๆ โอ้โห ไหนลอง ต้องอยู่ในกรงเพราะว่าเรามีหมาแต่ก็ต้องปล่อยออกมานะคะ เวลานอนเนี่ยให้เขานอนอยู่ในกรง โตสักหน่อยค่อยปล่อย ช่วงเนี้ยยังห่วงความปลอดภัย โอ้โห <laughs> ลูกแมวช่วงหูสั้นๆน่ะน่ารัก ยิ่งช่วงที่ยังไม่ลืมตาน่ารักจัง โอ้ย ตัวนั้นเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ไม่พลิกตัวเลย น่ารัก เนี่ย ตัวเนี้ยพลิกตัวบ่อย เล็บติด <laughs> เล็บติดอยู่ที่เบาะ ให้อาหารเปียก แล้วก็ถ้วยหนึ่งเป็นอาหารเปียก แล้วก็ให้อาหารเม็ดด้วย 6 นาทีแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่แวะมาดูลูกแมวนอน ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ อ้าว ไหน นอนต่อ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ